สวัสดีครับผมนี่ก็ บ่ายนะบ่าย2 โมงนะวันอาทิตย์ที่2กรกฎาคม2566นะครับก็จะรีวิวส่งงานนะครับผมวันนี้ก็กลับมาที่ร้านนะครับ นี่ลูกค้าจากบางปูผมนัดเข้ามานะก็จัดการให้เรียบร้อยผม Vios ตัว J 2012 ผมตัว Gen 2 นะครับ ตัวนี้กระจกเดิมก็จะเป็นแบบการโยกนะครับปรับมือพับมือนะผมก็ทำการติดตั้งเพิ่มชุดปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเข้าไปนะโดยใช้กระจกเดิมนะครับผม ใช้กระจกเดิมทำได้เลยนะครับผมอันนี้ก็ใส่พับออโต้ให้เรียบร้อยนะครับล็อกรถ สะดวกสบายในการใช้งานนะสังเกตได้ง่ายด้วยว่ารถล็อกอยู่หรือเปล่านะครับมันก็จะ ช่วยเตือนเราอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ขี้ลืมนะ ปลดล็อกนะครับ อะไรก็ไม่ต้องกลัวนะผมรับประกันให้เลย3 ปีนะครับนี่ ใช้มือพับได้นะไม่ต้องกลัวนะประกันให้3 ปีนะตัวมอเตอร์ สวิตช์ข้างในรถผมก็แท้ตรงรุ่นนะครับ อันนี้ก็จะสั่งงานจากข้างในรถนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ทางซ้าย ปรับเลนกระจกนะผมก็ ใช้งานเหมือนเดิมนะทางขวา นี่ผมของเดิมมันจะมีการโยกอยู่ตรงนี้นะครับเอาไว้ปรับเลนนะอันนี้ก็ ถอดออกนะครับใส่เป็นปรับไฟฟ้าเข้าไปเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นระบบพับออโต้และ ล็อกรถนะครับ ก็ช่วยเตือนเราได้นะครับ สนใจก็ติดต่อครับผมช่างก๊อฟชลบุรีนะ VG จากไฟฟ้านะครับ ครับผมก็ติดต่อสอบถามได้ครับผมช่างก๊อฟชลบุรีเหมือนเดิมนะผมยินดีให้บริการนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยขอบคุณครับ